มีวงดนตรีหนึ่งวงที่โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นน้องๆที่เล่นดนตรีกันมานาน และก็รวมวงกันมานานมากเลยทีเดียว และวันนี้ผมอยู่กับวงวงนี้นะครับน้องๆวง Animal Planetz ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ให้แนะนำตัวหน่อยนึงแล้วกันนะครับผม
ครับสวัสดีครับผมปืนตีกลองครับ
สวัสดีครับผมเก่งร้องนำครับผม
สวัสดีครับ ชื่อเล็กครับ คีย์บอร์ดครับ
สุดท้ายครับฝั่งโน้นหล่อสุดเลย
สวัสดีครับเหี่ยวครับ
แค่ได้มองตาเธอในวันนั้นจากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียวเปลี่ยนชีวิตที่เคยโดดเดี่ยวให้มีความหมายไม่ว่าฉันและเธอต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไรคำว่ารักจะผูกใจเราไว้ไม่ให้ไกลกันเธอที่เคยเย็นชาก็หวั่นไหวเธอเป็นคนอื่นไกลไม่คุ้นเคยสิ่งที่ฉันไม่เข้าใจเลยเธอบอกกันให้รู้เปลี่ยนชีวิตฉันไปอยากอยู่นานๆเพื่อจะเฝ้าดูวันพรุ่งนี้รักเราจะเป็นอย่างไรฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ว่าชีวิตมันดีเช่นไรเมื่อได้มีบางคนข้างกายเมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกันฉันบอกชีวิตต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้นรักของเราจะอยู่จนวันตายจะเป็นคนดูแลเมื่อเธอล้มจะเป็นลมโอบเธอเมื่อร้อนใจกี่ปัญหามากมายเพียงใดเรามีกันไม่แพ้ต่อไปนี้สัญญาจะเกิดอะไรกับเธอแล้วแต่คนคนนี้ไม่มีวันจะหายไปฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ว่าชีวิตมันดีเช่นไรเมื่อได้มีบางคนข้างกายเมื่อได้มีเธอ อยู่ข้างๆกัน ฉันมอบชีวิตต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีเป็นคนข้างกาย เมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกัน ฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย